ที่ดินวันนี้นะ ตอนนี้ถ้าเราสังเกตนะ มันจะมีข่าวออกมาบ่อยมาก ว่าที่ดินปรับราคาขึ้นหลายเท่าตัว แล้วปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ราคาที่ดินราคาพุ่งแบบก้าวกระโดด สวัสดีครับ วันนี้ครับพี่ตรีอยากบอกเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดินนะครับ ที่ดินวันนี้นะ ตอนนี้ถ้าเราสังเกตนะ มันจะมีข่าวออกมาบ่อยมาก ว่าที่ดินปรับราคาขึ้นหลายเท่าตัว แล้วปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ราคาที่ดินราคาพุ่งแบบก้าวกระโดดสำหรับปัจจุบันเนี่ยหลายๆท่านอาจจะเห็นนะครับว่าโครงการรถไฟฟ้าครับโครงการทางด่วนมอเตอร์เวย์ต่างๆอะไรเงี้ยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนื่องจากรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเขาทำการอนุมัติในการสร้างสายรถไฟฟ้าต่างๆเนี่ยครอบคลุมไปยังชานเมืองต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นสายสีม่วงนะครับสมมตินะครับราคาอดีตตารางวาละแสน ปัจจุบันเนี่ยมันพุ่งขึ้นเป็น 2-3 แสนเพราะอะไร เพราะว่าระบบสาธารณูปโภคนะครับระบบการขนส่งเนี่ยมันเข้าไปถึงแล้วนะครับตรงนี้แหละมันเป็นเหตุให้ที่ดินเนี่ยพุ่งขึ้น เพราะในส่วนของ Developer เนี่ยเขาต้องการเอาในส่วนของที่ดินตรงนี้ไปพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขายได้ หรือนะครับปัจจุบันเนี่ยข่าวที่ดังมากเลยคือมีการตัดถนนผ่านในส่วนของสวนโซนนนทบุรีนะพอที่ดินตัดไปปุ๊บเนี่ยมันเป็นการเปิดที่ดิน เพราะบางทีเนี่ยในส่วนของสวนขนาดใหญ่ที่ดินขนาดใหญ่บางโซนในที่นนทบุรีเนี่ยมันเป็นที่ดินตาบอดพอถนนตัดผ่านปุ๊บมันเป็นการเปิดหน้าที่ดิน จากอดีตเนี่ยที่ดินราคาตารางวาหลักหมื่น ปัจจุบันกระโดดไปหลายแสนบาท เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมันเป็นแปลงใหญ่เขาสามารถรวมแปลงเนี่ยเพื่อมาพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ หรือเพื่อมาพัฒนาที่ดินเนี่ยไปต่อยอดได้นั่นเองนะครับอย่างตัวอย่างเช่นที่เราเห็นกันชัดเจนมากเลยนะครับใกล้ๆบ้านพี่ตรีแล้วกันนะครับโซนลำลูกกาเนี่ยวันที่4ธันวาเนี่ยนะครับเขาก็จะเปิดรถไฟฟ้ามาถึงสถานีคูคตเชื่อไหมครับว่าราคาที่ดินจากอดีตเนี่ยไม่แพงนะแต่ปัจจุบันพอสถานีรถไฟฟ้าจะเปิดปุ๊บเนี่ยโหราคาพุ่งขึ้นต่อตารางวาหลายแสนบาทมากเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาสามารถเอาที่ดินเนี่ยมาพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แล้วต่อยอดเพิ่มราคาเพิ่มมูลค่าได้ในอนาคตนั่นเอง ลองดูครับว่าเหตุผลที่มันทำให้ดินเพิ่มราคาได้เนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับก็มีแค่เรื่องของรถไฟฟ้ามาถึงครับถนนมาทางด่วนมาพอมาเสร็จปุ๊บเนี่ยที่ดินตัวเนี้ยมันก็จะเป็นที่จับจ้องนะครับของ developer ต่างๆ เพื่อรวมที่ดินเอาไปพัฒนาขายในอนาคตนั่นเองนะครับนี่แหละครับเป็นปัจจัยที่ทำให้มูลค่าของที่ดินเนี่ยแต่ละที่ที่อดีตเนี่ยมันไม่แพงแล้วมีราคาปรับสูงขึ้นอย่างมากนะครับปัจจัยที่บอกนะครับก็คือทางด่วนถนนรถไฟฟ้านั่นเอง สังเกตง่ายๆครับบริเวณตรงนี้ที่ราคาขึ้นสูงๆเนี่ยจะเป็นชานเมืองรอบๆกรุงเทพนะครับเพราะว่าในความแออัดในกรุงเทพเนี่ยที่ดินมันแพงมากแล้ว แต่พอความเจริญตรงนี้เข้ามาถึงปุ๊บคนก็เลือกที่จะออกมาอยู่ชานเมืองมากขึ้น ที่ดินมันจึงเป็นตัวเลือกในการที่ทำให้คนเนี่ยซื้อแล้วมาต่อยอดในอนาคตได้นั่นเองนะครับสำหรับเรื่องหน้าพี่ตรีจะเอาอะไรมาเล่าให้ฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามพี่ตรีเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ